ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวพอดีเดี๋ยวจังหน่อยเด้
เฮ็ดหยังให้เอื้อยจ้อย
อะไรวะ
ได้แล้ว
สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง ครัวข้าวเมาต้นค่ำๆ
คือเฮ็ดยามมื้อแลง
พวกเข้ามักเห็ดเด้เห็นสังเกตแตละปีเฮ็ดแล้วผู้ตำก็เตรียมเปาะอยู่
อ๋อ
กูดูกระโดดกัน
ไผได้สิตำช่วยเนาะมื้อนี้เนาะ
อืม ทีมงานเดิมทีมงานบ่บ่ครบเด้อพี่น้องเอ้ย
เตรียมเปาะอยู่
ปีนี้บ่ครบเฮ็ดน้อยเดียวอีกเฮ็ดปีใดนี่เขาก็จมเลยว่ามันหลาย
ก็จะหายก็กระดาบเหรอ
ข้อยรู้สึกว่า
อืม
นี่ก็หลายแล้วนะเอื้อยจ้อย
โอ้ยมาบ่ได้แต่ว่าในบางคนก็เออพอดีแหละซ้ำนี่
ไผว่า
น้องนั้นก็บ่อยู่แม่นบ่สุก
กำลังขัว
เหลืออยู่อยู่
บ่แล้วบอกให้เราอยู่ให้มันมาให้มีคนจม
สบายดี
สบายดีมันถาตำข้าวเหมาซอยไว้จ่อย
อันนี้เหรอ
เออ
ทุกคนจมมาแต่หน้าปี
แม่นเหรอ
จมกับบ่นี่
เออโอ้ยใครได้ตำหมูหมูอีกแล้วมันปะ
แต่ละปีนั้นหาหกเบื้องเนาะพี่น้อง ปีนี้แค่แน่อยู่
ปี ปีนี้สองเบื้อง
สองเบื่อ
บ่ทันได้เฮ็ดบ่ทันได้เฮ็ดเทื่อหน้าบ่จ้ะ
แม่
นี่หาก็เทื่อแรก
เออแม่ผมระบาดเฮ็ดกับแม่อีกเถอะหนาเอาละได้
เออ
เศร้าซาเขาว่า
ข้าวสุกพุ่นล่ะ
ซ้ำนี่ก็พอแหละ เนาะ
เนาะไผดูประเทศ
ข้อยว่านี่ซ้ำนี่พอแต่ข้อยข้อยรู้สึกว่าข้อยบ่มีแรงตำเบื่อจ้อยปีนี้
เจ้าบ่ต้องตำไปสิดึกเองสุดนี่
ข้อยสิพัด
เออจะกระพัด
ข้อย ข้อยก็ได้บ่เป็นนะเด้สบายดียามแลงๆเด้อพี่น้อง
เอาเบิ่งเบิ่งได้ว่าทำนี่
มื้อนี้ ครูจ้อยกับเอื้อยเอาข้าวเหมามาแต่นาเนาะพี่น้อง
โอ้เราเบียร์ผู้เดียวแล้วมันเกี่ยวดวงเดียวนี่
สบายดีเด้อใส่มา
มันก็เดือเอาเบิ่ง
เจ้าบ่เกี่ยวคนเดียวบ่นี่
เกี่ยวคนเดียวแล้ว
โอ๊ย
มาแล้วก็มาผู้เดียวแล้วเลือกผู้เดียวแล้ว
มีไฟสนขอยก็บ่ว่าเมื่อยเด้หมู่สิเบาให้ข่อย
สิสุกกับว่าข้าวหน้าเจ้าฮะ ข้าวข่อยกับข้าวเจ้าตัวใดสิสุกก่อน
เขาพวกกูได้สิสุกกัว
หรือว่าพร้อมกันบ่จัก
กูว่า เออ
ย้านพร้อมกันเบิ่งแต่ข้าว
ของข่อยมันเหลืองน่ะใด
เรื่องคือกันเนาะ
เล็กน้อยจ่อยอีกหานาทีเอาสิรับเลย
อ้าวโถ่
หานาที
แฟนบ่แห้งโพดบ่
ไผคือสิแห้งได้อเอื้อยจ้อย
แต่กูเสียแซ่บเลย
ลูกแบบนี้ได้จบ
เรื่องได้สุกให้เรื่องกับเรื่องแหละที่หามือก็ได้เกี่ยวได้
โอ้ยปลาขอนมันน่ะจ้ะ
หาหน่อยหนึ่งบ้านเนี่ยบ่มีเออหาหน่อยหนึ่งมีได้หน่อยหนึ่ง
ใช่ปลาแม่
โอ้ไหนทำหน่อย
โคกเป็นหยังเอื้อยจ้อยมันแตกปุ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 
ลงไปเลยสิมันแห้งหลาย
น้ำออกแล้วลูก
น้อยๆสิมีแห้งตามซอยอยู่บ่น้อยๆ
เอาน้อยๆนี่อย่าบ่มีแห้งเด้อ
ร้อยอ๋อย
มันสิว่าเฮ็ดอีแด้เฮ็ดอีแด้ใช่ปะ
เออถามเบิ่ง D action D action น้อยๆ
ใส่เสื้อไฟอยู่ใส่
นี่ถอดกลางไปไปเสียบ
ถอดเอาไฟอยู่กลาง
มากินข้าวแล้วก่อนจะไป
กินข้าวก่อนบ่เดี๋ยวค่อยอันนี้
ซื้อกินข้าวเด้อ
บ่กินบ่ได้แล้วแล้วนะ
ไปกินข้าวก่อนติ
มา
กินก็กินเพื่อนกูก็ได้ต้ม
เดี๋ยวได้ยังกิน
ต้มต้มหมู
อันนี้ต้มหมู
เออเออเดี๋ยวเอาไปไฟไปไว้เรื่อง
สวัสดีปลาลูกนะ
เดี๋ยวไปแปะดู
เฮ็ดดีๆ
แต่ญาติเนาะแขวหมอนิวเนาะ
อืม
ใส่นิวให้ FC เบิ่งได้ล่ะ
แต่มันอยากออกก็บ่ยอมมันออก
โอ้ เงามันสอดออกหอเทิงผู้พี่น้องสอดเทิงผู้อุ้ยแต่ญาติ
ของแขมันหอเวลาออกมันออกเพิ่นบ่เอาออกเพิ่นบ่ควายบ่หยังเฮาก็บ่มีเวลาสิไปเบิ่งนำเพิ่นแต่ไส
อ๋อใช่
เอาหวะมาปรุงบัดนี้
ปีนี้เป็นครั้งทำอิฐแต่ว่าเนาะปีนี้เนาะ
หอดว่าหานาทีป่ะหอดนะวะ
อืม เดี๋ยวทำอีกกันนี่
คือไหวแต่ว่าหานาที
บ่ทันได้เทิงฮะก็สองนาทีจะถึงจังบ่
บ่
บ่แต่ว่ามันก็แห้งๆกว่าตัวก่อนได้ตัวนี้หั่นเนาะ
เออมันแห้งแห้งเลย
เออ ตัวนั้นแล้วมันสิเป็นขี้แมว
ตัวนั้นแล้วสิเป็นขี้แมว
ปงก็ได้ซะ
เอาใส่ใส่แบบนี้
กระสอบมาถอกกระสอบเคี้ยวหั่นเออข้างนอกมันหั่น
ขัวมากก็โดนเติบแล้วพี่น้อง
เมืองเติบนะชุดนี้หันเพิ่นหนึ่งแล้วนี่สูตรพอโอได้นี่
แม่นบ่หนึ่งก้อนจังขัว
หนึ่งเออจังว่าข่อยว่ามันทุกข์แล้วมันเป็นบันไดดอกขี้แมว
หนึ่งก้อนจังครัว แต่ว่าพวกเฮาหันครัวใส่น้ำมันนี่ครัวบ่ได้ใส่น้ำ
โอ
จังว่าชนะมันบ่สม่ำเสมอเพราะว่าคันหนึ่งมันสุก
้
หนึ่ง
สม่ำเสมอ
หนึ่งก้อนแล้วก็จะมาครัวแต่ว่าบ่ได้ใส่น้ำปีกายนี่ข่อยข่อยเฮ็ดข่อยปวดอีนี่ปีกายจะว่าเฮ็ดได้ปีนี้เขาบ่ปวดเฉยๆอยู่
เมื่อยเลยข้อยเฮ็ดแต่ขัวข้อยยังเมื่อยเลยถ้าได้ตำสักเมื่อยก่อนล่ะ
มันเมื่อยหั่นแหละ เป็นบ่เหือ
เหงื่อเต็มหน้าเนาะ
ปกติก็เหืออะไรอยู่แล้ว
พี่กายไผสิท้อข้อยก็จะน้องเอือเจอความอยากเฮ็ด
อืม แบบเฮ็ดได้ให้ม่วนเนาะหั้นนะ
เกี่ยวส่ำใดก็บ่พอเอาอีกเอาอีก มันเมื่อยแล้วพี่น้องเฮ็ดข้าวเหมาเพื่อสิได้กิน
บัดเขาขายให้ตีเขาเนาะ
อืม
เอาๆมาปรุง
มาขอเป็นคนบง
อืมเนี่ยจะพูดปรุง
อ่ะไปเด้อ
มาที่ใดมาสิอันนี้ค่ะสิแตกเอาออกแล้วนิวพอดีกินข้าวแรกกับพอดีตำมันเย็น
เดี๋ยวเราผึ่งไว้ให้มันเย็นพี่น้องแล้วก็
แม่ตามตอนก็ขึ้น
ตัวนั้น
ไปกินข้าวแล้วเราจั่งสิได้
มาแม่
ยังอยากเคี้ยวกลัวอยู่เนาะ
มาตำ
แม่ตอนตอนก็ขึ้นเหรอ
เนาะ เออแต่มันขึ้นนี่ลูกแต่มันขึ้นกับที่ปรีนบ่หอนอากาศเย็นๆ
ค่ำมืดแล้วหยาบคัด
มีบางเรื่องคอยบักสมโอบักนม
เอิ้นอีนกมาตำซอยบ่สิมาอยู่บ่เดะ
เรื่องเดียวเบิดบ่
อืมเดียวบาดเดียว
โอเค
ตำแล้วพี่น้องตำยามกลางคืนดึกๆดื่นๆหมดมื้อ
เป็นอย่างเงี้ยสิม่วนเป็นม่วนเลยบอก
สุกมันก็ได้อากาศมันเย็นนะ
พวกเขาเนี่ยมักมักย่ำคืนของเขาเนี่ยแต่ละปี
เอาบ่มักความสว่าง ชอบความมืดเด้
เอาปีจับอะไรสิเอาออก
โอเค
ใครสิเป็นคนอยากว่าเป็นคนเนี่ยปะ
บ่บ่บ่ข้อยคนบ่เป็นบ่เห็นแก้ว
แต่
มันเช้ากับ
แตกแล้ว
นี่ดิ
เช้ากับคนมาเป็นบ่
ไปสิได้มือให้ได้
ก็เริ่มบ่ได้เฮ็ดขนมสามปี
เออ
20ปีเนาะ
เจ้าปีแล้วก็ก็ยังเฮ็ดเป็นอยู่ดอกหากแต่ข่อยก็ย้านตลอดบ่ได้เฮ็ด
ให้ไม่สอบคือมันก็
อีแมงนะมันเฮ็ดบ่ได้ย้านนะอีแมง
บ่เป็นหยังดอกได้ส่ำนั้นเนาะ
เดี๋ยวสิไปยั่วมันมากกว่า
โอ้แค่แน่แต่มีคนตำซอยพี่น้องมื้อนี้ได้น้อยไปไสบ่ได้ไปบ่ได้ไป
น้อยมันอยู่หันมันหันบาท
ยั่วมันวะ
มันอยากหายได้
สิ
มันเห็นขาวมันอยากหายเลยนะ
เห็นเขาว่ามันบ่ไหวนะนิดหน่อย
เกี่ยวกับบ่หาไปเอิ้นเนาะ
จนมาหันไปเอิญบอกว่า
ว่า
อยู่หันเหรอ
ไปพี่น้องเดี๋ยวตำก่อน
สามบาทสี่บาทห้าบาท
หมอตัวนั้นหมอทำอีทมันอันนี้
ไม่เอาพี่น้องเอ้ย
จั่งใดเอื้อยจ้อย
ขี้แมวเฮ้ย
ขี้แมวเต็มกะโหลก โอ้พี่น้องเป็นขี้แมว
เอาขี้แมวออกเขาก็ตำต่อ
อืม
ขี้แมวก็คือ
มันเหนียวมันติดกัน
อา
เดี๋ยวมาขี้แมวข้าวเมาขัวบ่แห้ง
บ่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 สุก
สุกแต่มันบ่แห้งซื่อๆ
อ๋อ
เฮ็ดจะได้มัน
ไปกลัวไหมบ่
ทางที่ดีที่สุดคือขัวไหม้
ขัวไม่บ่เป็น
ฮะ
ขัวไม่บ่เป็นตาหาละปนกันนะยัง
บ่กลัวแต่ขี้แมวนี่แหละ
หมอมันตัวนั้นค่ะหมอที่เขาบอกว่ามันบ่เป็นตาแต่ว่า ตัวหนึ่งมันพอดีจะเอาปนกันเด้อ
เอามาจักหน่อยสิไปกวาดจักหน่อยนี่โดดไป
ปะขะย้อนมาหากะตำบ่ทันได้
เอ้ย
ได้พอห้านาทีเนาะ
เขากลัวเป็นสิกลัว
กันเฮาตำตำคนละหมอนี่เนาะเฮาเอาเข้าไปขวดนะ
อืม
เฮาก็ตำคนใส่เลย
อืม เอาเอาตำตำแล้วก็อันนี้ไปแล้วก็อันเอาตัวนั้นมันติดเอาขึ้นมาก็ไปขวาจักหน่อย
คนคนเอาก่อนก็ได้
ขัวปะไม่ใช่จะได้
ขัวไหม้เบิดบ่ได้บ่
กระเทาะมันสิเสือเด้อ
ขวดไม่เว้ยมันก็จุ่มมันแก่บัดนี้
อันนะขวดแต่เป็นไปขี้แมวไปตามไปนั่นแล้วก็จะเอาไปขวด
ชีวิตมันสิพอสำนีบ่ อันนี้มันเป็นลายบ่ฮะ
เห็นได้อยู่
หมอหนึ่งหั่นละสุ
หลายนะ
โอ้
คันเฮาตำคนละหมอหันมันคันตำคนละหมอหันพอดี
หม้อหนึ่ง เราคั่ว
เฮาขัวสองเทื่อถึงซะสองหมอเฮาตำแยกหมอหันพอดี
เออนะ โหมันแต่ขี้แมว
หมอหนึ่งหันมันตัวมันเหนียวเฮาว่าหันได้ติ
ตัวหมอที่สองบ่
ตัวหมอทำอีด
ว่าน้าสาวฮะ
อืม
ก็เบิ่งนำกันหั้นแหละคือว่า
อืม
มันนำกันเพิ่นว่ามันหนึ่งหนึ่งบ่เป็นหยังเพิ่นว่า
คือจัง
มันเป็นขี้แมวมันติดกากเลยพี่น้องมันกินบ่ได้เลย
อืมเราตำไปมันติดกับ
ก็เปลือกมัน
ขอบเปลือก
อืมก็เปลือก
มันเหนียว มันเฮ็ดให้มันติด
คือมันยังเหนียวอยู่เลย
เอาไปตามปะแล้วเราก็เอาตัวมันไปไปไปขวจักหน่อย
ตึงว่ะ
เฮ็ดจั่งใดนี่อะจอย
พัดเอาขี้แมวออก
ปัดเอาขี้แมวออกเนาะ
เสียหน้าเสียตาใช้ได้กิน
เขาว่ามันหอนเลยโอ้ย
ฮะ
เขาว่ามันหอนนี่จะมาตำให้ได้
แปลว่าเราคั่วแล้วบ่ทันได้เย็นนะ
เออแหละเฮาขัวแล้วก็เอามาโหลดว่าซั่นซะเออคันว่าก็จะพอดีเนาะ
แต่ว่าเฮาปลาอีกคำหนึ่งนี่ตำทางนี้งามแล้วนี่
อืมนั่นแหละ
ตำเพิ่งไปเพิ่งไปงามแล้วนี่
พัดเอาขี้แมวออกพี่น้อง
ตามพึ่งไปนี่งามเลย
อืมตำเพิ่งไปนี่งาม
อ่าคันเฮาเอาไป
เอาอยากขี้แมวออก
มื้อนี้มีคนมาซอยตำ
ตามพึ่งไปงามเฮาไป
มาซอยบ่
เออเดี๋ยวสิมาซอย
เบิ่งเฮางามจังซี่
อาบน้ำแล้วแล้วพี่น้องบ่ตำก็ได้ ยืนเบิ่งก็ได้มันสิเผื่อมันสิออกหั้นเดะ
เดี๋ยวสิตำซอยจักครกสองครกบ่พอออกหรอกมันหนาว
แม่นบ่หนาวเนาะ
หนาวหั้นแหละ
เกี่ยวข้าวแล้วเหรอบ่
ยัง
เนี่ย
ตามพึ่งไปพึ่งไปงามพอดีทำไมหันแต่ว่ามัน
ยังหลายเติบอยู่ มึงสิไปบ่
กูแบบ
เอาปลาไปเพิ่ง
อยากไปซอยอยู่มันหั้นบ่ได้ออกมาหน้าจักเทื่อ เดี๋ยวถ้ากินข้าวเหมาก็สนุกถ้ากินข้าวเหมานำกัน
มันบ่เฮิงดอกเนาะน้อยเดียว
บ่เฮิงดอกหอยเดียวถ้าตามเฮิงไปเฮิงไปเนี่ยพอดีงามเนาะ
เออ ข้าวเหมาบ่หลายดอกข้าวเหมาน้อยเดียว
อืม
เพราะว่าครัวแล้วกินข้าวแล้วครัวแล้วก็กินข้าวกินข้าวก็รีบมาตามเลย
อีปีเอิ้น
เนี่ยได้เห็นว่าครัวอยู่นะ
เออข้ากันยังได้ยินเสียงคน
อืม
กูเอิ้นมึงยังคนอยู่ยังขัวอยู่พัดพี่น้อง
เบิดแล้วบ่
ยัง
ไผมา
มันเห็นที่กระเป๋ากับกูเตรียม
เขาต้อยบักผ้าถากินนะ
ต้อยหมอข้าวค่ะ
ซอยบักพร้าวท่า
เบ้อเพราะว่าต้อยบุกขามหาจมก็จมจม
ตอนนี้เราก็ได้ไปขัวมาแล้วพี่น้องขัวใหม่
ไปให้เขาเบิ่งในปีตัวเขามาตัวเขาตำน้ำเหมือนกัน
ให้หายก็ปีกายเนาะ
ตำห้ำให้
ปีกาย
แฮ่ง
เป็ดซื้อๆแล้วมาแล้วกินเลี้ยงเป็ดให้เป็ดกินน้ำหอม
ให้งามเลยเนาะ
บ่มีความเป็นข้าวเหมาพอดีพี่น้องข้าวสารก็บ่ปานแข็งแข็ง
นี่แหละเฮ็ดข้าวเหมาบ่เป็นไผก็ได้พวงยำเป็นข้าวโขบ
นั่นแหละไปอยู่ไทยหลายไปอยู่ไทยเป็นจำนวนมาก
แน่จะไปตำกับมุนน่ะกับพัดกินซื่อๆ
ใจหว่า
เอ้ยเราใช้บาละ
เป็นเขาโขบ
เพิ่นขัวเฮิงโพดเฮาบ่ได้ไปเบิ่งนะเพิ่นเฮาคือว่าเพิ่นสิจักเนาะ
อืม
ดาบน้อยหนึงพอดี
บ่กูก็ทุบกูอยู่
จักจั่งใดคนบ่เคยเฮ็ดข้าวเหมาจักเทื่อเฮ้ย
คนสิบเก้าปีเด้อ
เช้าปีบ่ได้มาเฮ็ดข้าวเหมานะเอ้ย
ตามใส่ก็ได้นะฮักสิได้แบบคนเสือ
เอาหนา
ตำมันก็เป็นมุ่นคือเก่า
ตัวมันแท้แตกก็มีนะเฮ้ย
เอา
จะกลับมาพบ
อย่าไปใส่กันได้เด้อ
อย่าเผาใส่กันอย่าเผาใส่กัน
เดี๋ยวนะสิตามตามในคุกตัวนี้เป็นยังไง
อืมตำตัวนั้นก่อน
เออตัวตัวนี้ป้าไว้
ที่ดัง
ที่หลังก็ได้
อื้อสู้สสู้สนะซะ
เอาเอาตัวนี้ไปตำเสร็จเอา
อ๋อ
เอาไปตำโดดค่ะ
อืมกูบ่ต้องตามเบิ่งเหยาะๆเบิ่งหั่นนะ
เอาเหยาะๆกับมุนนี่เด้อเอา
ไป ไปเฮ็ดให้มันมุน
หอมได้นี่ตัวนี้
หัดหอม
อย่าพลาดอย่าพลาดใจเย็นๆกูสิเฮ็ดอีกเบิ่งวันนี้ เห็นเป็นขี้แมวอีก
ไปชวนเจ้าเฮ็ดสองคนเฮ็ดสองคนเจ้า
ผู้หนึ่งเฮ็ดเป็นขี้แมวผู้หนึ่งเฮ็ดข้าวปลายเนาะ
เฮ็ดจะได้บ่ดอนกินมันแห้งเกียมสิมาเฮ็ดข้าวเหมาอยู่
เออนะ
ไผ
มาเฮ็ดแต่ตอน
ให้ไอ้ดอนเนาะมา
บอน
อืม
เออกับพี่ให้มันหับต่ำ
เออ
อืมนะ
ย้อนสิมาเหมาไปดอกหลัง
มาเอื้ออยาก
เลยอยากแห้ง
จังได๋เอ่ยจอย
เริ่มงานเลยเด้
ไปสิขึ้นหรือบ่ขึ้นไป
เริ่มงามแล้ววันนี้
อืม
ไป
ป้าคัดหนึ่งถึงก็ได้
นก มึงบ่กินบ่
เฮาขัวไหม้เนาะพี่น้องมาตำ
อืม
เนี่ยต้องกินน้ำเด้อ
เอาเอาพัดได้
กะโอ้อีหยัง ที่เดสนิทก็
แต่ว่าอ่อนอันนี้เนาะ
อืม
เพื่อใส่ขนม
เอออ่อนคักอันนี้
ขนมใส่
อ่อนงามแซ่บบัดนี้
ได้เดียว
อ่อนงามอันนี้พี่น้อง ตอนทำอิฐคิดว่าสิบ่ได้กินข้าวเหมาคิดว่าสิได้กินข้าวปลาย
เอาสิระวังดิ
เอามาเบิ่งเอา
พ่ออยู่บ้าน
งามเนาะ
อืม
โอ้ยอยู่อยู่ห้องน้ำมันคือผูก
นกถ่ากินนะนกบ่ต้องเผาเมื่อเด้อ
โอ้ยพาไปเต้นทะเลเด้อแต่บ้านนอก
บ่ได้ทูจักมืออันนี้ สองมื้อ
โอ้ยเอื่อยกะถ่ากินเฮ้ย
ออกสิ
เอื่อยเอ้ย
มานั่งสิมานั่งสิ
สบายดีป่าลูกนะหันไว้
นี่ปลาดุกนะ
สบายดีป่ะ
เดือมตาแล้วเนี่ยนี่บ่บ่ยังใส่ตาดอกสิเดือม
สิพาบักเปล่าพี่น้องพาบักเปล่ากอยสกับข้าวเหมาเนาะแซ่บๆโลด
นะ
เอามือออก
เอามือออกก่อน
จะจึงกินอะ
เอามือออก เอามือออก
มือขาดได้เฮ้ยพี่น้องเอ้ย
หน่อยคนคอยเจาะเอานะ
มันสากสั่นเดี๋ยวนี้มันรูดมันหนัก
ตำจนสากหลุดพี่น้องฟาด
เกือบถือกลัวบางอย่างนะ
บ่พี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 ่
ทางพี่
มันบ่เที่ยงได้ตากเข้าไป
ทางทาง
ยกขึ้นจังทำไมอืม
ตอก
ตอกเขาเอา
อืม
ตามจนขบรุนเนาะ
อืม
มันอัน
คือมั่วมันอันนี้
ขอโทษค่ะ
เดี๋ยวหัวแตก
อืมกระซุกกันเนี่ยนี่แหละ
พี่น้องเอ้ย
แต่ว่ามันไก่สิแล้วแล้วนะพี่น้องยังอีก บาทเดียวแล้วมั้งอดอดเอาอย่างหน่อยหนึ่งฝุ่นสิว่าถือของมาว่าแล้วว่าปัน
อันนี้มันมีดอกตัวนี้ไปคอยเจาะเจาะเด้อ
เอาเด้อ
สบายดีพี่น้อง แล้วแล้วตอนนี้เขาก็ตามข้าวเหมาเรียบร้อยเนาะพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยมีแต่สิกอยใส่น้ำมะพร้าวที่บ้าวซุปผ่ากินเนาะพี่น้องกอยกินรู้สึกว่าข้าวเหมาแบบเยี่ยมยอดงามมากพี่น้องมื้อนี้
อือฮึ
อย่าบอกไม่เจ้าว่ามันยามายามาหัวขนาดน่ะแต่มันบ่มีค่ายเลย
อาบน้ำแล้ว
ทางนั้นกำลัง
จะว่า
พัดเนาะพี่น้อง
เจ้าอาบแล้วล่ะ
อาบแล้วก็ต้องมาถือแกบวันนี้เนาะแกบข้าวเหมาแล้วสิขั้นไข่
พอแล้วมันดอนแล้วเบิ่งมาเบิ่งอีก
อืม
เบิ่งเบิ่งมาย่อง
อืมบ่สนับบ่ฮะ
อืมเป็นจะได้เบิ่งไหม
เอาน้ำตาลมาใส่น้อย
เอาไปกินอยู่กระด้างนั่งเย็นร้อนกิน
บ่ใส่น้ำตาลก็ได้นะ
ขอยยังว่าบ่ใส่น้ำตาลก็ได้
เออกูบ่มักก็บ่ใส่
ผู้ใดมักก็ใส่น้ำตาลเนาะพี่น้องก้อยใส่น้ำมะพร้าวน้ำตาลข้าว
เอาไปทอด
เอามาใส่มะพร้าวนะ
ข้าวเม่านี่เขาเอาไปเฮ็ดได้หลายเมนูเลยพี่น้องเอาไปเฮ็ดเมนูขนมหวานก็ได้แบบไปเฮ็ดใส่หวานเนาะเอาไปเฮ็ดใส่บักอื้ออิหยังก็ได้หรือว่ากินเปล่าๆก็ได้พี่น้อง
แซ่บแล้วบ้างไหม
เพื่อสิแล้วเนาะประมาณแปดโมงครึ่งได้บ่สิเก้าโมงแล้วก็บ่จัก
เอ้าสัมผัสแล้วก็ใส่ตัวนี้ที่ขาวมันเปื่อย
สิให้มันเปื่อยหยังเอาใส่
ข้างบ้านเดี๋ยวไปเสียงกันนะแม่เขาหายไปแล้ว
อืม
อืม
อ่างามเนาะ
เอาใส่เดินคันบ่มีแกบค่ะใส่เด้อ
ใส่ได้ได้นะ ใส่เดี๋ยวนะ
เบิ่งแม่ขี้แก
เบิ่งเนี่ยมันมีกี่แก่เพิ่นจะพูดขึ้น
นี่พี่น้อง ของแสบได้นี่
เอ้ากูเอาขวดบ่อนอันนั้นขี้แมวออกมันไปจับใส่
อ่ามันบ่ มันจังแสบตัวขี้แมว
ขี้แกบมันติเฮ้ย
กินแบบ แกบเด็กๆน้อยๆกินเนาะเดี๋ยวก็เพาะกระบดเดี๋ยวก็เพาะกระบด
อืม เนี่ยกระเพาะอันบดเองเนาะ
ไปพอพอมันจับแจกเองนะ
กระเพาะเล็ก
เป็ดเด้มันแฮ่งกินข้าวสารข้าวเปลือก
แหน่ขอบ
อืมนะ
ทำงานเองนะ
มันว่าเนาะมันบ่ต้องสีกินแบบเป็ดเดี๋ยวเป็นหยังซะ
พอแล้ว
เปลืองเขาสีไฟเออเปลืองไฟสีเขา
พัดอีกนะพัดได้หลาย
เอา
เยอะ
อืม
แล้ว
อ่าพ่อวะ
ไปซักออกจากไปมันจะอืดจุว่ามันใส่ได้ค่ะ
แม่นบ่
ใส่ได้มันก็อืดมันบ่เป็นตากิน
พัดอีกเด้อคอยสิกินเด้อ
เออ ไปไป
อืมแบบนี้กินเบิดเดี๋ยวเป็นยังวะจะไปไหน
มาดิ
อืดเฮ็ดไหม
ไปผม
โอ้ยจะให้ไม่เหรอ
เมื่อเท่านี้บ่ เมื่อเท่านี้ได้พี่น้องเข้ามาเอาเฮากันดิ
ต่ำไปสิบตัวโม
อืม
โอ้หลายอยู่
หักงามเนาะ
ถ้ากับไปเบิ่งอยู่ว่าแจงๆคือสิงาม
งามเออว่าเห็นแต่ละงานตะกี้เนาะ
อืมเขาก็ยังได้
เสร็จสิ้นถึงเวลากินแล้ว
นี่เขาเมา
มามาไหนไหน
ยินเสียงข่อยค่ะ
อีนุกนอนเนาะบ่เนี่ย
เป็นยัง บ่ได้ยินเนาะ
นอนเด้อ
ฮะ
เอียงไหนไหน
ได้ยินเสียงตู่ครับเขาเปิดเบิ่งหนัง
ตุเนี่ย
เห็นเนาะ
สบายดี
ว่าสิปลุกมาตำ
อีต้นมันก็เลยบ่มากินแล้วจ้ะ
เอออีตัวได้ปุ้ยมากิน
หายใจบ่ออกเลยสิไปตามเขาเมานะ
ตัวนี้แซ่บๆแล้วตัวนี้
มันอืดมันใส่กับอะไร
อู้มันอืดเด้อเด้อบัดนี้เด้อ
เฮ้ยเขาเมา
เห็นเด้อเสือสีแดงเสือสีแดง
มันตายไหน
สีสีแดง
หายดานหายยังจะถือพิษอีกกระดานสิขากันอดเอา
ปฏิโต มันก็บ่คือข่อยเห็น มือนั้นนะ
มันเป็นจะได้ถึงเห็น
เห็นเนาะ
จะ
เอาจองมาเบิ่งหั่น
เข้าไป
เป็นจังไดหวานบ่
จอกเปียจอกเบิ่ง
เอาจองมาสิแบ่งอันสิแบ่งกินใส่น้ำตาลเขาจะมักซื่อๆเขามักบ่มักใส่น้ำตาลสิจักกินกินน่ะมัน
อืม
คอยคอยบ่ใส่น้ำตาลนะคะ
ก็อืดเด้อ
เจ็บ
แซ่บหวานบ่
โอ้บ่วงอยู่นะน้อยเอาบ่วงมาแน่น้อย
เบิ่งในจอกจะมันแม่งใหม่มันดกบ่จาก
เออไว้เอาบวงไว้ไว้
อร่อย
มันน้อยอยู่จ้ะ
อืมมันหนัง
จะเทฉันดิหนักมันจะเบิดก่อน
อืมหันเบิดก่อนค่ะ
ถามข่าววะ
อืม
หวานเนาะ
ไม่จะกินเพื่อ
บอก
บ้านเนี่ยก็เหนียวนุ่มเนาะ
บ้านก็เหมา
เพราะเขามีสูตรเฮ็ด
อืมเอื่อยแล้วเห็ดเป็น
จุ่มให้ข่อยหายให้ข่อยเบิ่งแหน่ไผ
จะเห็นได้ไหม
หนึ่งก้อน
มันแข็งเลย
หนึ่งก้อนบอก
แต่ตำยากเลยเด้อ
เปล่ากินมื้อนี้
ผักตำหยากแก้กระดอนเนาะ
บ่แบบว่าอันนี้หั่น
คอยตำ
ขัวสองเสือสามเสือ
มันแบบว่าบ่ร่มพอดีมันก็บ่แห้งไปนำเนาะแม่นะ
มื้อนี้ใครแต่บักทุกอยู่เพื่อนมื้อนี้
มื้อนั้นมันน้อยๆเฮ็ดให้มัน
เนาะ
เขาบ่ตำเนี่ย
ลง
ใครอยากจะ
จะมีไผตำซอยเพิ่นเนาะ
บาซุกตำมือนี่จักเพิ่นเป็นหยังพี่น้อง
เออคือก็คิดว่า
สงสัยอารมณ์ดี
อารมณ์ดีดานข่อยคือแล้วข่อยก็บ่อยากว่าผิดเพิ่นปานใดก็
อืม
หืม
โอ้แล้วข่อยย้านเพิ่น
สงสัยอารมณ์ดี
ข่อยย้านข้าวเหมาบ่แล้ว
เขาก็ตำซอยเจ้าซื่อๆอะ
สุเทื่อมันคือข้าวเหมาตำบ่แล้วส่วนนี้คือแล้วจัดเลย
อืม เดี๋ยววัน กินเหรอวะ
เบิร์ดเลยมั้ง
สบายดีพี่น้องแซ่บ
นี่ร้านเด้
หวานเนาะ
อ๋อหนูคือ
มันออกแบบหวานแต่กันเหนียวหนุ่มพี่น้อง
บ่จำพอดีคุ้มค่าอะ
แซ่บแฮง
เบื้องหนึ่งบ่ได้สองแถวนั้น
เอาล่ะพี่น้องตำจนหอดดึก
ท้องเบืองน้อย
สองเบื้องหน่อยเนาะ
หอดดื่นสิเก้าโมงแล้วเนาะตอนนี้สิสามทุ่มแล้วพี่น้อง
ได้ยินเขาว่าหายแต่เพิ่นแต่เพิ่นอีจะจ่อยเพิ่นเว้าว่า
สิได้จบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อเดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่พี่น้องคลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย
คันได้ยินข้าวเหมาบักซุกบักน้อยๆอีบ๊อบหายหายเพิ่นเว้าตอนขัวหันให้เว้าแนวนี้แหละ
งาน บาย
มาก